สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมามา เอ่อขจัดคราบสนิมของ เอ่อ รถ ทุกๆรุ่นเนี่ยที่ที่มีโช้คอ่ะเดี๋ยวผมจะทาให้ดูนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะ เอ่อ เรารีวิวกันแบบบ้านๆนี่ผมจะให้สำหรับรถคลาสสิกทุกรุ่นที่ขยับโช้คขึ้น เป็นคลาสสิกบ้างเป็นสายคาเฟ่บ้างนะครับ นี่ครับมันจะเกิดรอยแบบนี้ เพราะว่าตัว แผงคอเนี่ยมันทำมาด้วยอลูมิเนียมผสมเหล็กเพราะฉะนั้นเวลาขยับขึ้นขยับออกอ่ะมันจะเกิดสนิม นี่ครับ พอเราขยี้เสร็จแล้วเราก็เช็ดด้วย ผ้าผ้าที่มันสากๆหน่อยผ้ายีน อะไรพวกนี้ครับอย่างเช่นผ้าที่ลายสูงๆนี้ครับ เรียบร้อย ไหน อะไรยังมีอีกอะไร
ตรงนี้ให้ด้วย
นี่ครับ ถ้าเราจะใช้ตรงไหนเราก็ใช้น้ำยาตัวเนี้ยขยี้ขยี้ไปเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปครับว่าน้ำยาอะไรนี่ นี่ครับถ้าไม่พอก็ขัดไปเรื่อยๆน้ำยาตัวเนี้ยมันเอาไว้สำหรับขัดพวก หม้อพวกเลดอะไรน้ำพวกเลดอะไรพวกนี้ครับเนี่ยครับ แต่อย่าไปขัดเลดชุบอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันจะลาย ขัดที่มันเป็นโลหะอย่าขัดที่เป็นชุบโลหะเอ่อโลหะพลาสติกไม่ได้ มันจะเกิดมันจะลายทันทีวันนี้ต้องใช้น้ำยา น้ำยาสีชมพูน้ำยาเช็ดพวกเลดอะไรเงี้ยได้ที่เป็นน้ำส่วนเหล็กเนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้มันจะสากๆคล้ายๆเอ่อครีมผสมกระดาษทรายตัวนี้นะครับ วิง ฟิง โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้
ถ้าชอบคลิปนี้กด
ไม่ต้องการต้องการ
ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ